แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับเลข 7 หลักนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับเลข 7 หลักนะครับราคาอยู่ที่ 250 บาทครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเส้นลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มนะครับชัดเจนกันแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ชัดเจนชัดเจนนะครับโอเคนะครับ แบงค์นี้นะครับสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับและหายากมากๆนะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับรีบเปิดราคาให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้สั่งกันได้นะครับใบละนะครับ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับรหัสในการสั่งนะครับก็จะเป็นนะครับแบงค์ร้อยนะครับ B 100นะครับ R 12 2นะครับ R 12 2นะครับก็คือมันจะเป็นรุ่นที่2นะครับที่เป็นเลข7หลักนะครับ R 12 2ทักแชทโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการสั่งนะครับก็โทรเข้ามาว่า093นะครับ601นะครับ ก็เท่านี้นะครับสั่งกันได้เลยนะครับใบละ250 บาทครับ